0่นทับ 12, ทัก7วันที่15ข้าพเจ้าในสุชาลิมจานน์ขอถวายเสียงสวดถายยายพระสูตรพระประดินลนมุนต่างๆถวายเป็นพุทธภูชาาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่พระครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขลราพยัญชนะในบทสนในต่อเนื่องด้วยเธอสัมันตาจักรวาเวสุอัตาคัดฉันตุทเทว,วตาสัทธมังมุนิลาฉันสะ สุนันตุสักขะมุขทังสักเคกาเมจารุเปศิริสิขะตะละตะเนจักตะลิเควิมาเนทีเปรัตเทจากคาเมตะลุวานาคะหะเนเคหะวัตถุมะอิเคเตคุม,มาจายันตุเทวาชาละทะละวิสัมเนยัคขคันทภานาคาติทันตาตันติเกยังมุนิวะละจะนางสาธาโวเมสุนันตุ ธรรมะสวาน alo, ากาโลอะยัมภะตันตาธรรมะสวนากาโลอะยัมภะตันตาธรรมะสวนากาโลอะยัมภะตันตานะโมตัสสะภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยมปิสัง oh ฆังสารนังคัจฉามินัตถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพะท นติเมสารนังอันยังทมโมเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหตูสัพพทานนติเมสารน <mel> ังอันยังสังโฆเมสารนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหตูสัพพทาเอวัมเมสุตังเอกังสมายังภะคะวาสัจเกโุวิหะลติกับปีและวัตถุสมิง มหาวเนมะอาตาภิขุสังเคนะสัตทินปัญจัมะเตหิพิขุสะเตหิสัเพหวะอรันฐันเตหิทะัสะหิจะโลกธาตูหิทเทว,วตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหุนติกพระควันตังทัศนายะพิขุสังคจอะอัถโขจตุน,นังสุทาวาสากายิกานังเทวานังเอตะทะหูอะยังโขพระาวัวาสกเกสุวิหารติกับปิลาวัตถุสมิง มหาวเนมะหาตาพิขุสังเคนะสัติงปัญจมะเตหิพิขุสตเตหิสัเพเหวะอรันเตหิทะสหิจะโลกธา,าตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิขุสังัจะยันูณะมยมปิเยนะพระวาเตนุปัสสังกรรมียามะอุปสังกมิตวะพระควตโตสันติเกปันเจกะคัถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเซยะถาปินามะพารวาปุริโสสัมมิจิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาเสสุเทเวสุอัตตะลาหิตาพระวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัโคตาเทวตาพระควันตังอภพิทาพิวาเทตาวาเอกะมันตังอังถังคังสุ เอกมันตังทิตโขเอกเทวตาปะกวัตโตสัตติเกอิมังคาถังอาาสิมหาสัมมโยปะวะวะนาะสมิงเทวกายาสมาคัตาอาคันตมหิมังธรรมมะสัม,มยังทักขิตาเยวะอปะราชิตาสังคติ อตะโขอัปปาลาเทวตาพระกตัตโตสันติเกอิมังคาถังอาาสิตันตะระพิกาวะสมมาทัฏหังสุงจิต,ตังอัต,ตะนอุชุกะมังกะสุงสาละทีวะเนตานิขาหะเอตวาอินทะลิยานิละขันติปฏิตาติอะตะโขอัปปาลาเทวตาพระกตัตโตสันติเกอิมังคาถังอาาสิ เชตวาคีลังเชตวาปารีขังอินทะคีลังโอหันจะมะเนชาเตจะลันติสุทาวิมะลาบจะขุมะตาสุพันตาสุสูนาคาติอัตโขอัปปาราเทวตาพระกวตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกยจิพุทธังสรารนังคัตตาเสณนะเตขะสัมิสันติอัปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปาริปูเรสันตีติอัตโขภะควาพิคุอามันเตสิเยพุเยนะพิขเวทะสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตตะทาคตังทัสสนายพิคุสังคัจจะเยปิเตพิขเวอะเฮสุงอติมันทะน่งอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควัตานังเอตะปะลมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะละปิเยปิเตภิควเวภวิสันติอะนาคามันทานังอะระหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัตานังเอตะปะลมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอาจิขิสามิภิกเวเทวกายานังนามามิกิติตายสามิ พิฆเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมะนะศิกะระโถสะพาศิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขุพระควาโตปัจจะโสสุพระควาเอตะทะโวจะสีโลก,กะมนุกะสามิยะถาปุมมาตัฏสิตาเยศิตาคิริคัมภะลัง ปหิตตาสะมาหิตาปุถูสีลาหะสีลาหาวะลรีนาโลมะหังสาภิสามภุนาภุโนโอทาตามะนะสาพุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพินโยปัญจะสาเตยะตาวาวเนกาปิละวะทะเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสารนีละเตเทวากายาอภิกัน ตาเตวิชานาธาพิโคโวเตจะัตตาปัคกมากาลุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปาตุละหุยานังอะมะนุสานะทัศาน,าานังอัเปเกสะตะมัทะกุงอะสะห,หัสสะอะัทะสะตะลิงสะตังเอเกสะหัสานังอะมะนุสานะมัทะสุง อภเบเกนันตะมัตทขุงทิสาสภาพุทธาอะหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะิคตาวานะจะกุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวกายาอภิจันตาเตวิชานาะถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุพะโสสาตาัตสาหาสาวยักขาบุมมากาปิละวะัฏวา อิทธิ fate, omo, ika, มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมธมาณอภิกาโมงกุนางสามีติงว nah ะนางชาสหัสาเหมะวตายะขานานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทมาณาภิกาโมงกุนางสามีติงวะนางสาตาคิลาติสหัสายขานานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทมาาอภิกาโมงกุนางสามีติงวะนาง อิเจเตโสหะสะสะหัสสายาขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะส,สัิโนโมทมานะอภิกรรมุงพิคุณนางสาม,มีติงวันนางเว е สามิตาปัญจะสัตายาขานานันตวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัติโนโมทัมานาอภิการมุงพิคุณนางสาม,มีติงวะนนาง ภุมพิโลราชคะอิโกเวปุระสานิเวสนางพินโยนางสัตหัตสังสะยักขานังปะยิลุปาสติภุมพิโลราชคะอิโกโสปาคะสะมิติงวะนางปุริมจะที่สังราชาตตะรัถโภปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสิโสอุตตาปิตัสสะภะวอินทะนามาหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมธมานาภิกษมุงภิกขุนางสามีติงวนางทักขินันจะที่สังราชาวิลูหะโหตับภาษาสติกุมพาทานางอธิปติมหาราชายัสสีโสปุตตาปิตัสสะพาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมธรานาภิกรรมุงภิกขุนางสามีติงวนางปัญจมัจจะที่สังราชาวิลูปโคภาษาสติ นาขานังอธิปติมหาราชายสัพพิโสปุตตาปิตสัสสะอหวอินทานามามหภาภราอิทิมัโตสติมโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามมงภิกขุนางสามีติงวะนางปุตตะลันจะที่สังราชากุเวลโลตัดภะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัพิโสปุตตาปิตสัสสะอหวอินทานามามหภาภรา อิทธิมันโตชุดติดมันโตวันณะมันโตยศสิโนโมโทมานาภิกามูพิกุนางสามีถึงวันังปุริมะทิสังทัตตะรัตโททักกิเนนะวิลุหโกปัญชีเมนะวิลุปะโคกุเวโลอุตาลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทิสาทัพทัพละมานาอัธังสุงวนากาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสทา มายากุเวทุเวเน,เนทุวิลุจะวิลุโตสหะจันทนโนกามะเสโถจะก,กินนุมันทุมิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุตโตจะมาตะริจิตตะเสนโนจะคัทธพโมโมโหราชาชะโนสัพโภอาคูปันจะสิโข,ขเจวะติมพะลูสุริยาวะชาสาเอเตตันเยจะราชาโนคัทธพาสหะาลาชุ ภิโมทัพมานาอภิกรามูภิคุณางสามีติงวานางอาถาคูณะนาภาสานาคาเวสาระสาหาตัดชากากรรมพารัสตะลา,าอาคูอาไปาปายาคาสาหายาติพิยามุนาทตะรัฐถา,า,ะถาจะอาคูนาคายสาสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสามีติงวานางเยนาคะ ลาเชสหะสาหะลันติทิพาทิชาปักขิวิสุทะาจาักคูเวหายะสาเตวะนะมะัชะะตาจิตตะลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตธานาคะลาชานะมาสิสุปันนะโตเชมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะยะ อุปาะวะนะยันตานาคาสุปันนามสารนานะมะกลงสุพุทธังขีตาวชิราหัตเถนะสุมุทางอสุราสีตาพาตาโลวาสะวันเสเตอ,อิทิมตโตยัสสิโนกาละกันชามหาภิสมาอสุราธานเวขะสาเวปจิติสุจิตจะปะลาโทะมุจีสหสะตันจะปริ บุตานังสัพโพเวโรจานามกาสันในหิตาวาพระลิงเสนางปลาหุฮัพระมุปะขามุงสัมมโยธานิพันตันเตภิคุนางสาม,มีตึงว่านางอาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวาโยตคาข,าขมุงวลุนาวะลุนาเทวโสโมโจะยาัสสัสสาสหะเมตากะลุนากายิกาอาคูเทวยัสิโน ทเสเตทัศธา,ากาย,ยาสัพเพนานานตว,วันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสาสิโนโมทมานาะพิกามุงพิกุลนางสามีติงวันนางเวทูจะเทวาสาหาลีจะอัสัมมาจะทุเวยะมาจันทะสุปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตา ขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะพระราหกาวานสูน่งวาสะโวเโสโถสสตโกปาคุลินทะโททะเสเตทะสทากายาสาเพยา,านัโนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาสสิโนโมธมานาภิกาามุงพิกุนุนางสามีติงวานางอาทาคูสหพูเทวาะาะมะคิริสิขาลิวะอะลิ ทก,กาจะโลชาจะอุบมาปุพทิณิพาสีโนวะลุนาสหะธรรมาอันจุตตาจะอะเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวะสะนโนเนสีโนทะเศเตทะทัศธากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสิโนโมทมมนาอภิกรรมุภิกุณนางสามีติงวนังสมานามะหาสมมนา มานุสารมานุสุตมาขิธาปะทูศิกาอาคูอาคูมะโนปะทูศิกาอะถาคูหะละโยเทวายเจะโลหิตะวาสิโนปาระคามะหาปาระคาอาคูเทวายัสสิโนทเศเตทะสัา h า g า i y พ s a p e นันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกขมุงพิกขุนังสามีติงวันนาง สุกากาลุมหาลุนาอาคูเวะนะสา,สาหะอาทาตะกะยะหาตาขโมกอาคูเทวาวิจักธานาสาัทธามันตาหา,หาละขาชามิตตะกาจัยสาสิโนธนยังอาคาปะชุณน,นาปะชุนโนโยทิสาอภาิวันสติ ทัศเตเตทัศธากายยาสัพเพนานันตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยะส,สัสิโนโมทมานะพิกามุงพิกุนางสามีติงวะนางเขมียาตุจิตตายามากตกาจะยะส,สัสิโนลัมพิตากากรามะเสถาโชตินามาจะอาสาวานิมานะลาติโนอาคูอัถาคูปะลิปะระนิมิตา,าทัศเตเตทัศธากายยาสัพเพนานัน,นตวานิโน อิทิมันโตสุติมันโตวันนมมันโตยะสาสิโนโมธามานาอภิกรรมบงพิกุนางสามีติงวนงานางทัศเศเษเทๆๆวะนิกาย,ยาสัพเพนานันตวานิโนนามะนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทิสัทิสาสหปาวุตชาติมัคคีลังโอทิตนะนาสวังทักเขโมขะตะังอนาคังจันทางวะอสิตาติตัง สุภะระหะมาปะระมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสะนังกุม,มาโลติโสจะโสปาขะสมิติงวะนังสหะสภะระะหามะโลกานังมะหาภะระหะมาภิติทติอุปปโนชุติมันโตภิสมากายโยเะ้าสถิโสทะเสติทิสราอาคูปัญจะกกะวะสะวัตติโนเตสันจะ มัณโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันตาสินเทเทเวสัพะระหะมะเกมาละเสนาอภิกามิปันสักกันหัสสามันทิยังเอทะคันหัตถพันธะหะลาเคนะพันธะมัตุโวสัมมตตาปาลิวาเลทะวาโลมุนจิทะ โกจินางอิติตันทะมหาเสโนกันหาเสนังอเปยะสยิปานิตาตะละมะหัจจะสาะกันตะวาเพละวังเยยะถาปาวุสโกเมโกทะนายันโตสะวิชุกโกตะทาโสปันจุทาวติสังกุโทอะสังยังวะเสตันจะสับพังอภิยายะวะวะกิตะวานะจะคุมา ตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสารณีละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชาณธาภิกโวเตจะอาตับปัมมะลุงสุตสวาพุทธะสาสาสนงัง <c oughs> วีตะลาเคหิปักามุงเนสังลมมัมปิอิชายงสัพเพวิชิตตาสังคามาพระยาติตายสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวเกเตชะ nê sụ ta tị